ดีจ้าพ้อกันอีกแล้วกับสาวทุ่งกุลามื้อนี้พามากินอั่น หอยแมหอยหอยนางรมจ้ะ อันนี้หอมเจียว ซื้อมาแบบเป็นชุด หมอบ่ให้กินพริกเดะแต่ก็บ่เผ็ดดอกมั้งเนาะ ที่จริงเพิ่นก็ให้กินได้อยู่แต่ว่าให้กินแบบบ่เผ็ดนะจ๊ะ ก่อนสิกินก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เด้อจ้ะ จืดบ่มื้อนี้น่ะ หมอห้ามทุกอย่างแต่เราก็ทำทุกอย่างที่หมอห้าม หมอห้ามไม่ให้ทาเล็บก็แตะๆเอา มามาจ้ะเบิ่งกฐินสวยสวยบ่ได้กินโดนละคิดอยาก หอมเจียว อร่อยหรือเปล่าน้ำจิ้ม อืม อืม หวาน มันตัวใหญ่เกินไปอ่ะ จริงมากินตัวน้อยๆ อืม ข้าวกระเดา ผมปี วันนี้ว่าสิเฮ็ด อั่น พากันเฮ็ดอันนี้กิน ขนมเส้น ให้เขาใส่พริกนิดเดียว ให้หมู่ใส่พริกหน่อยเดียว อืม กรอบกรอบ หอมเจียว อืม อร่อย มันเริ่มแบบ มันเริ่มบ่คันแล้วก็เลยแบบ เสี่ยงตายกินพริก มึนเนาะคนก็ได้ หมอยังห้ามให้กิน หืม อืม ผักกะเดา อร่อย กินเสร็จแล้วก็ไปทายาต่อ อืม หอมเจียวแบบกรอบมาก กินตัวเล็กๆอ่ะ กินแบบ พริกหน่อยๆกินไปกินมาก็เลยกลายเป็นคนแบบกินบ่เผ็ดได้บัดนี้ อืม ให้หมู่เฮ็ดขนมเส้นท่า เจ้าของมาหลายถ่ายคลิป อืม เขาว่าให้ได้กินอยู่ จักโมงแล้ว มื้อนี้วันหยุด หมู่มาเล่นนำ โอ้ยผมก็ฟู ผมก็ฟูอ่างลางอยู่ โอ้ยกินตัวใหญ่ๆนี่ดูกัน คงจะหวานเนาะ โอ้ อืม ไม่ค่อยกินตัวใหญ่มัน มันหนักขี้กระเดียม กินบ่เผ็ดแต่ยังแบบน้ำมูกไหล ก็สิเป็นกันอยู่ด้วยนะจ๊ะกินพริกแล้วน้ำมูกมันไหล กินตัวน้อยๆดีกว่า มันเห็นเสียงมันเห็นอย่างบ่รู้ ข้างนอกเสียงดังดัง อืม สงสัยแบบ ก่อสร้างตรงนี้มั้ง อืม น้ำจิ้มอร่อยมากเลย น้ำจิ้ม ปกติน้ำจิ้มซื้อมามันจะไม่อร่อย ตัวนี้อร่อย น้ำผักย้อย กินแล้วก็จะลงไปหาเพื่อนๆได้นี่ เพื่อนๆ เมื่อกี้น้องน้ำขึ้นมา น้องน้ำไหลตาม ไหลลงไปข้างล่าง หนูก็จะทำคลิปลงไปข้างล่าง นางก็เลยลงไป หนูเริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้อง กินบ่แล้วเขาเลยเนี่ย อีกคำหนึ่งค่ะ อืม ไม่ถึงหกอ่ะ โอเคจ้า ไปละเดี๋ยวลงไปกินขนมเส้นต่อ ว่าจะไม่ทำคลิปเลยมันก็จังไหนบุเนาะ ก็เลยแบบ ไปจังหน่อย โอ้ อร่อย ไปกินเยอะไม่ได้ กินพริกเยอะไม่ได้ โอเคอ่ะ พอกันไหมคลิปวิดีโอหนักอ่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ